ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้เราท่านทั้งหลายก็จะได้มารับฟังธรรมะ เป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งวันนี้ก็จะได้พูดถึงเรื่อง ความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนั้นก็คือการมีสตินั่นเอง ในบรรดาธรรมที่เป็นกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ย ก็ย่อมรวมลงอยู่ที่ความไม่ประมาท เปรียบเสมือนกับ รอยเท้าของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ก็ย่อมรวมลงอยู่ที่ รอยเท้าช้าง หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาถึงแม้จะมีทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย ก็ย่อลงมาแล้วก็เหลือสามประการก็คือศีล สมาธิปัญญา เมื่อย่อลงมาอีกก็เหลือหนึ่งประการก็คืออัปปมาทธรรม ก็คือความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนั้น ก็คือการมีสตินั่นเอง มีสติ ทุกย่างก้าวมีสติ ทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำพูดคิด จะคู้ซ้าย จะแลขวาหรือจะก้าวไปข้างหน้าจะถอยกลับเนี่ยเรามีสติอยู่ตลอดเวลา เมื่อเรามีสติกำกับอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ถือเราเป็นผู้ที่ไม่ประมาท ไม่ประมาทในวัย ในชีวิตและในความไม่มีโรค คนเราเนี่ย เมื่อยามที่อยู่ในวัย เด็กเนี่ย ย่อมจะมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย สวยหรู คนที่อยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวก็มักจะมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผสมไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องของความสุข คนที่อยู่วัยกลางคนเนี่ยก็จะมอง สิ่งที่เกิดขึ้น ประสบกับสิ่งที่เรียกว่าความสุขบ้างความทุกข์บ้างคละเคล้ากันไป ส่วนคนที่อยู่ในวัยแก่เฒ่าชราก็จะ มองเห็นตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง ดังมีคำที่ท่านกล่าวไว้ว่า ยามเยาว์เห็นโลกแสนสนุก ยามหนุ่มสาวก็หลงสุขค่ำเช้า ยามกลางคนเห็นสุขเห็นทุกข์คละเคล้า ยามแก่ง่อมจึงรู้เขาโลกล้วนอนิจจัง การที่เราท่านทั้งหลายตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ก็คือรู้จักว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดควรพูด สิ่งใดควรคิด การที่เราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทเนี่ยจะมีสติกำกับอยู่กับเราตลอดเวลา ถ้าเรามีสติกำกับอยู่เนี่ยสติคือการระลึกได้กำกับ รู้กิน รู้ยืนรู้นอน รู้นั่งรู้เดิน หรือว่ากำกับทุกอิริยาบถเราก็จะมีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา การมีสติอยู่ทุกขณะทำให้เรานั้นได้ รู้ ทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วสติถ้าเป็นสัมมาสติในมรรคมีองค์แปดด้วยแล้วเนี่ยจะ ทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นรู้ตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ฉะนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นจงมีสติ กำหนดที่ปัจจุบันขณะการมีสติอยู่ที่ปัจจุบันขณะก็จะทำให้เรานั้น รู้ตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น การมีสติก็คือความไม่ประมาทนั่นเอง ฉะนั้นก็ขอสรุปในวันนี้ว่าการที่เราท่านทั้งหลายมีสติเนี่ย จะทำให้เรา ได้ธรรมะครบทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ในบรรดากุศลธรรมก็รวมลงอยู่ที่ ความ ไม่ประมาท และในบรรดา สิ่งที่เรียกว่ารอยเท้าของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันก็ย่อมรวมลงอยู่ที่ รอยเท้าของช้างฉะนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจงมีสติ อยู่ทุกอิริยาบถ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีสติกำกับอยู่กับตัวตลอดเวลาแล้วชีวิตก็จะพบกับความสงบเย็น ขอเจริญพร